อ่ะพี่ป๊อปมาพี่ป๊อปเวลาเขาแกล้งกันอย่างเงี้ยนะทำไมเขาชอบแกล้งกันพี่ป๊อปคิดว่าทำไมเขาชอบแกล้งกัน
ส่วนมากต้องไปกับน้องนุกนะปายจะเป็นคนขี้อ้อนนะ
เหรอ
ใช่ครับ เพราะว่าบางทีเอาดู เอาดูบางนี้เออเอาดู
อ๋อ
ได้ตัวได้ตัวเนี่ยสองคนนะบุคลิกเนี่ยเป็นคนขี้อ้อนส่วนมาก
อ่า
ผมโดนอ้อนไปครั้งหนึ่งผมโดนตบไปครั้งหนึ่ง
เฮ้ยตบไปเหรอ
วันนั้น ตกตกตกไปเลย คือว่าวันนั้นไปงาน
โดนตบ
meeting อยู่ที่กรุงเทพ
ฮะ
น่าจะเป็นบ้านนุกปายภาคกลางหรือเปล่า คอนเสิร์ตคนประมาณสองร้อยกว่าถ่ายรูปเสร็จเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเหนื่อยๆอ้อนผมพาไปดูนิทรรศการ Three Man Down
จริงเหรอ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แม่ พาไปหน่อยว่าโอ้ไม่เหนื่อยแล้วไป ไม่เหนื่อยโอ้โหถ้าเขาชอบถ้าได้ ถ้าเขาได้ทำในสิ่งที่เขาทำอ่ะที่ ถ้าเขาทำในสิ่งที่เขาชอบเขาจะไม่เหนื่อย
อ่า
ไปไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อยพาไปหน่อยโอ้ยดูดิสำหรับผมนะที่มันดาวร้องเพลงอะไรนะ
เอ่อ
ฝนตกอีกแล้ว
ฝนตกไหมฝนเออฮะ
ฝนตกอีกแล้ว
ฝนตกไหมบ่
วันเกิดฉันปีนี้ก็เธอคนที่กลับมาได้ไหม
เมื่อกี้ผมร้องอะไรจดหมายใครมีสามซอง
อ่า
อ่า
ดูดิ
คนละแนว
คนละแนวไงแต่ว่าต้องไปนะต้องไปโอ้โหประมาณนิทรรศการมีอยู่ประมาณหกซุ้ม
คนละแนว ฮะ
รอบห้างวันนั้น รอบห้างเลยผมต้องทำตามใจเขาไง
ครับ อ่า
อ่า
เออเขาอ้อนเขาอ้อนเก่งปายถึงเป็นคน
เออ
ออนเจนอ่าใช่ใช่
ขี้อ้อนแหละแต่ว่านุกเนี่ยถึงไหนถึงกัน ทุกเรื่องถึงไหน
ทุก
อ่า
ถึงกันเลย
เรื่องอ่า
อ่าไปไหนไปหา
ยังไง
ขำเลยต้องตีขำ ไม่ถึงไหนถึงกันคือว่าเวลาจะเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยผมจะบอกนุกประมาณนี้แน่น้องประมาณนี้แน่น้องโอเคครับโอเคนุกก็เป็นคนมุ่งมั่นอีกคนหนึ่งอ่า แล้วสองสองคนนี้ก็ น่ารักจูจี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 น่ารักน่ารักน่า
น่ารักน่ารักครับผม
เออ
รักครับผมประมาณนี้
อ่า
อ่ะพี่ป๊อปคุณนะเรื่องของแบบว่าแบบชีวิตของนุกปายที่บ้านได้ได้มีโอกาสได้ไปคลุกคลีอะไรอย่างงี้ไหม
ครับผม ผมไปเนี่ยผมไปตอนที่จะปลุกไปไปงาน
อ่า
ต้องกราบขอโทษพี่ๆได้หลายงานนะครับที่ไปสาวมาฉันนะครับพอดีปลุกแล้วเขาเลทเวลาเขาตื่นสาย
อ๋อ
แต่ก่อนเขาอยู่บ้านหลังเดียวกัน
อ่า
ผมจะเข้าไปเคาะเลย ไป
ตึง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  เออ
ไปอย่างนั้นเหรอไปอย่างนั้นเหรอ
ไปเลย
ผ้าเช็ดตัวมาอาบน้ำปุ๊บ
เออ
นุก บางทีนุกเนี่ยเคาะออฟโทษดูออฟโทษดูอ่า
อ่าโทรโทร
ออฟนี่แต่ก่อนยังไม่ได้ออกทัวร์ด้วยอ่าออฟอยู่บ้านแล้วก็บอกให้ออฟโทรไง
ครับ
จะจะตื่นสายหน่อย
อืม
ถ้านุกธนดลนี่ถ้าบอกว่า ทักหาผมจะทักหาน้องๆอรุณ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  ถ้ารับเรื่องแล้วประมาณบวกอีกชั่วโมงหนึ่ง
อ่า
อ่าบวกบวกต้องบวก
บวกอีกชั่วโมงหนึ่ง
อีก
ต้องบวก
ต้องบวกชั่วโมงหนึ่งแต่ก่อนนะต้องบวกชั่วโมงหนึ่งอ่าต้องบวกชั่วโมงหนึ่งผมก็จะออกไปรับ
หนึ่งชั่วโมงหนึ่ง อ่า อ่า
ถ้านัดผมจะนัดน้องเลทไว้แปดโมงเราเดินทางเก้าโมงไงถ้านัดเก้าเราเราจะได้ออกสิบไง
อ่าอันนี้อันนี้เรารู้แก้ว
อ่า อ่า
รู้แก้ว
นัดแปดโมงโอเคเดี๋ยวไปรับไปรอไปรออ่าหลายๆงานนะแต่ว่า
ฮะ
<laughs> ช่วงหลังแกพัฒนาขึ้นแล้ว
อ่
พัฒนาขึ้นแล้ว
ช่วงช่วงหลังนี่ต้องยอมรับพี่นุกว่า
า
เออ
ตรงต่อเวลา
ตัวเวลา
ตรงต่อเวลานัด
มาก
เยอะขึ้น
อันนี้ยอมรับเลยว่าเฮ้ยทำได้ยังไง
เออ
จริงๆเพราะว่าเขาเขาปรับแบบ
ใช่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 
เหมือนที่แกบอกแบบพึบเลย
ใช่
เออ
อ่าตอนนี้พี่นุกเนี่ยนัดตีห้าบอกเลย
ใช่ใช่
อ่า
ออกเลย
หมายถึงว่าตีห้าคือตีห้าเลย
แปดโมงครึ่ง <laughs> ถึงถึงจริง
ต่าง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 กันตรงไหนวะ
นัดนัดตี นัดตีห้าเป็นตีห้าเลย
ตีห้าตีห้า
ใช่ใช่ใช่อืม
เป๊ะเป๊ะมากทุกวันนี้เอา ชมชมชม
สุดยอดมาก
ต้อง